ไปไหนแล้วไม่รู้หนุ่ม เอาจักรยานเนี่ย อ๋อ
มาแล้วนะของแท้นะวิ่งมาไวเลย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันนะครับ วันนี้ก็จะมาวิ่งนะครับ ออกกำลังกายครับ ให้ดูบรรยากาศกัน ตอนนี้ก็เวลา 17:42 แล้วนะครับ ก็แดดค่อนข้างที่จะยังแรงอยู่ก็เดี๋ยวอีกสักพักเราก็วอร์มแล้วก็จะทำการวิ่งรอบอ่าง ว่ากันไปครับ วอร์มก่อน ก็เริ่มมีคนมาวิ่งเยอะแล้วนะครับ 3 โลแล้ว เป็นไงครับบรรยากาศ อิลิ Sing Toe อิลิหนุ่ม
ไปมาชวนฝรั่งเลย วันนี้ไหวไหมครับวันนี้ได้ไหมครับวันนี้
นี่ได้ครับได้อยู่
หัวใจเท่าไหร่ครับตอนนี้
168แล้ว
ฮะ
168
ได้อยู่ได้อยู่
เรื่อย
เรื่อยเรื่อยไป
168ขณะนี้วิ่งได้5 กิโลแล้วครับ เข้าป่า ยูคาลิปตัส กล้องไม่ถึงกล้องไม่ถึง ได้อยู่ได้อยู่
โอ้บรรยากาศดีมาก วันนี้ยาวไปครับยาวไป 21K
ผู้ดูแล บัดดี้เหรอ
วันนี้เป็นไงครับป๋าวันนี้
เรื่อย
เรื่อยๆครับวันนี้ เรายาวไปวันนี้
ลองรันวันนี้
ลองรัน บรรยากาศวิวดีมาก
เร็วเลย
เนี่ย
เดี๋ยว อาบแล้ว
ตอนนี้เริ่มมีการถอดเสื้อเกิดขึ้นแล้วครับ เหมือนจะมีเหลืองเหมือนจะมีเหลืองกันแล้วตอนนี้ ถอดเสื้อกันแล้ว นะครับนี่ขาแรง ขาแรงพัทยาครับตอนนี้ ดันเนินครับขาแรงพัทยาดันเนิน อีลิกเริ่มไม่ไหวเริ่มต้องถอดเสื้อแล้วอีลิกหนุ่มอีลิก Sing Toe อีกนิดเดียวครับ 2 โล 2 โลนิดๆ นะครับอีลิทอีลิทนม เหมือนจะหมดแล้วเนี่ย หมดยัง
ไม่หมดแต่เขา
เหลือไหม
เฮ้ยมันลงเนื้อนะ ลงนี่เลย ตอนนี้ผมก็วิ่งมาได้ 13.5 โลครับ ก็ heart rate ขึ้นก็เลย เดินพักเป็นช่วงๆหน่อยครับ เอาเท่าที่เราไหวนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำ ห้วยมาบประชัน เส้นทางรอบนี้ก็ประมาณ 10 โลนะครับ ก็วิ่งรอบหนึ่งแล้วก็อีกนิดหน่อย ก็ค่อนข้างที่จะเส้นทางยาวนะครับ วิ่งตลอดสาย ก็จะมีเส้นหนึ่งที่ว่าเข้าไปในวัดแล้วก็กลับ รอบมาอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ